สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต crypto currency นะซึ่งวันนี้จะมาเล่าเรื่องการเผา Baby Doge เนาะแบบใหม่ ซึ่งจะเปิดใช้งานวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับ ข่าวสารนี้ผมก็เอามาจากของ Ts Channel แล้วก็ crypto news นะครับ ซึ่งมีการแชร์เข้ามาแล้วผมก็มองว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆฟัง แล้วก็การเผาเนี่ยมันเป็นเผาแบบไหนบ้างนะครับ เท่าที่ผมไปอ่านเนาะเขาบอกว่า Baby Doge เนี่ยเขาจะบอกว่ามีการเปิดใช้งานในวันที่ สิบสี่ นี้ของ พอร์ทัลเบิร์น เนาะ ซึ่งจะทำให้ชุมชนในส่วนร่วมในการเผาเหรียญด้วยนะ ซึ่งทุกคนในการซื้อขายเนี่ยมีการลดค่าธรรมเนียมนะครับ มีการซื้อขายแล้วก็ลดค่าธรรมเนียม ซึ่งในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย Baby Doge นะครับ มีการถูกเผาไปแล้วมูลค่าประมาณ เอ่อ หนึ่งหมื่น อ่า แปดพันหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ดอลลาร์เนาะ จนถึงตอนนี้แล้วที่ถูกเผาไปแล้วประมาณเหรียญทั้งหมดของอุปทานทั้งหมดนะอยู่ประมาณที่ สี่สิบแปดจุดสองสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าก็มีการเผาเหรียญมาเรื่อยๆ เบิร์นมาเรื่อยๆ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะมูลค่าเหรียญมันลดลง เอ่อ น้อยลงเนาะ ต้องพูดอย่างนี้ อ่า มันน้อยลงเรื่อยๆเนี่ย ก็คือคนที่ถือเหรียญยาวที่สุดเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับ แล้วก็ อ่า จะขายตอนไหนก็อันนี้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนที่ อ่า อยากได้กำไรเลย เพราะว่าอย่างเมื่อคืนที่ผมทำคลิปลงไปเนี่ย ก็จะเห็นว่า Baby Doge เนี่ยบวกมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมื่อวาน แต่วันนี้นะแดงทั้งกระดานเลย แดงทั้งตลาดเลยนะครับ มีการเทขายกันหนักมากอยู่นะฮะตอนนี้ แล้วก็ Baby Doge ก็ถามว่าร่วงไหม ก็ร่วงไม่เยอะนะครับ ก็ยังสามารถที่จะ อ่า เข้าซื้อได้ใน ใน ในบางช่วงนะ แต่ว่าก็ดูจังหวะดีๆ เพราะว่าวันนี้วันเพิ่งวันจันทร์เองนะครับ อ่า วันนี้ผมก็แวะมาเล่าข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการเผา Baby Doge แบบใหม่นะ แล้วก็ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเหน่อพารวยด้วยนะ วันนี้แวะมาทักทายสวัสดีครับ